ธนูสอย ยิง 2 ที โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยครับ Cat Order วันนี้เราอยู่กันในเกม Grounded ใน part ที่ 5 แล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ <laughs> โอเคครับ หลังจาก part ที่แล้วเราลงมาจากศูนย์วิจัยฮะ แล้วเราก็มาปลุกตัวหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะ โอเค มันให้เรารับภารกิจครับ โอเค เดี๋ยวเราจะรับภารกิจไปเลยนะ ต่อไปเลย
Always happy to see a repeat customer.
เพื่อไม่เสียเวลาฮะ โอเค เดี๋ยวเรานี่ฮะ เขาถามว่าเรามีอะไรให้เขาช่วยไหม
Threefold quest.
เราก็รับภารกิจไปเลยครับ ภารกิจแรกครับ ให้เราไปฆ่าตัวแมลงวันนะ น่าจะแมลงวันนะ โอเค เดี๋ยวผมกดไปเลย ให้เราไปฆ่าตัวแมลงวัน ภารกิจนี้ ให้เราไปฆ่าตัวแมงกุจินะ ตัวหนึ่ง น่าจะใช่นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิด ไอ้นี่น่าจะเป็นภารกิจทำอาหารนะฮะ ส่วนที่เราจะได้คือเป็นค่า RS ค่า RS ที่เราจะได้นะฮะ
Always happy to see a repeat customer.
ค่า RS นี่เอาไปใส่ตรงนี้ฮะ
If you have any extra.
เลข 4 นี่ พอเราได้ค่า RS มาครบจำนวนปุ๊บ เราก็จะสามารถเป็นอัปเกรดเป็นพวกอุปกรณ์โจมตีขั้น2นี่ฮะ ประมาณสร้างบ้านเป็นแบบมีของสร้างบ้านเยอะขึ้นอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปล่า quest กันเลยฮะ คิวแมลงวัน 3 ตัว น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับ ปุ๊บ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  part ที่แล้วผมลืมลงตรงนี้ เดี๋ยวลงไปดูก่อนมีอะไร เดี๋ยวเตรียมหอกเลย มีอะไร โอเค มีที่ให้เก็บ โอ้โห หิวน้ำจัดเลย ข้างล่างนี้มีอะไรไหม ปุ๊บ เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมองก่อน โอ้โห มืดตึ๊บเลยท่านผู้ชม โอเค ไม่มีอะไรนะฮะ แค่ลงมาเก็บนิดเดียวเอง โอเค เดี๋ยวเราไปทำ quest เลยนะ เดี๋ยวผมเดินออกจากศูนย์วิจัยก่อน โอเคครับ เราออกมาข้างนอกแล้ว โอ้โห อยู่ข้างในตั้งนาน โอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องไปหาน้ำกินกับหาข้าวก่อนนะฮะ พอดีน้องหิวมากเลยตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันตรงบ้านนะ ไป let's go โอเค พอเดินมาเนี่ยจะเจอแมงกุจิเลยฮะ น่าจะใช่ตัวนี้นะ quest นี้น่าจะใช่นะฮะ เนี่ย แมงกุจิ โอเค แมงกุจิ1ตัว ใช่จริงด้วย โอเค เนี่ยฮะ quest เสร็จแล้ว เราต้องกลับไปส่งไหมอะ อ๋อ นี่มันจะมีแต้มเนี้ย 100 เนี่ย แต้ม RS ผมเรียกว่าแต้ม RS ได้กันนะ เพราะเอาไป โอ้โห แมงมุม เดี๋ยว อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลาะเข้าบ้านเหมือนเดิมฮะ แต่ตอนนี้ผมงง ผมอยู่ฝั่งไหน หิว ใจเย็น กำลังกลับบ้าน เฮ้ย เฮ้ย เสียง ใจเย็นเพื่อน อยู่ข้างล่างใช่ไหม โอ้โห อยู่ข้างบน คือบ้านเราอยู่ทางนู้นนะ โอเค เดี๋ยวเราหลบเลี่ยงไปก่อนเรายังไม่พร้อม โอ้โหแมงมุมใจเย็นฮะ เสียงเพลงแบบ ตุ้ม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  โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเราจะเล่นมันไปถึง part ที่5แล้วเนี่ย ท่านผู้ชมท่านไหนติดตามอยู่นะสนุกไหมฮะเกมนี้ชอบไหมเกมแนวผจญภัย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูประจำเลย โอเคเราได้เห็ดมาเมื่อกี้ ฮึบกินเห็ดไปก่อนนะ
I'm not picky.
กินเห็ดไป ฮึบ จะถึงบ้านแล้วใจเย็น โอเคถึงบ้านแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นกินน้ำก่อนนะฮะเพราะว่าหิวน้ำมากเลย กินน้ำ
Yeah. Gross.
<laughs> ไม่อร่อยก็ต้องกินอ่ะเอาไว้ก่อน อึ๊บ โอเคกินนี่อีกอึ๊บ กินเต็มแล้วโอเค เข้าบ้านก่อนเนาะไปเตรียมของ เมื่อกี้เรา quest หนึ่งเสร็จแล้ว อึ๊บป้ายเอาติดโอ้ลูกโอ๊กร่วงนึกว่าติดอะไร โอเคเรามาถึงบ้านแล้วเราก็จุดไฟ แล้วก็เอาเนื้อนี้ไปย่าง โอเค แล้วเราจะทำอะไรอีกเราดูของก่อนนะฮะว่าเราได้อะไรมาบ้าง มีอะไรให้เราคราฟใหม่ไหม ไม่มีนะ เอ้ยอะไร หิวอีกแล้วเหรออ๋อหิว โอเคกินอาหารก่อน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวผมขอตรวจของสักครู่นะฮะว่ามีอะไรที่ต้องใช้บ้างโอเคมันมี ลูกโอ๊กอยู่นี่หล่นอยู่เดี๋ยวเก็บลูกโอ๊กแล้วนะฮะ แก้หิวได้เยอะเลย แก้หิวได้ดีเลยแหละอึ๊บเปลือกโอเค เดี๋ยวไล่ทุบลูกโอ๊กก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ นี่อีกลูกหนึ่ง โอ้โหมันลูกโอ๊กมันสปาวดีจังเลย เป็นไงล่ะ อึ๊บ มีน้องบอกว่า <laughs> พี่ลงคลิปบ่อยระวังสุขภาพไม่แข็งแรงนะประมาณว่าระวังป่วยเงี้ย แต่ก็คิดว่าถ้าเราไม่ลงแล้วคนดูจะดูอะไรผมคิดอย่างนี้นะ ถ้า <laughs> เราไม่ทำตอนนี้แล้วคนดูจะดูอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ยังไงล่ะพูดดูดีไหม <coughs> ขอโทษครับผมไอ โอเค หมดละเดี๋ยว เอาลูกโอ๊กมากินก่อน ปึ๊บ
I'm not picky.
กินอีกสักหน่อย โอเคเลือดเราลดเราก็ต้องเลข 8
That was refreshing.
โอเคเพิ่มเยอะ โอเคเต็มหมดละโอเคครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของสักครู่นะเดี๋ยว จะไปทำ quest ต่อ สักครู่นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่ผมเคลียร์ของไปสักครู่เมื่อกี้ มา ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะผมว่า มันจะดึกแล้วอะ ผมว่าแมงวันมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ โอเค เดี๋ยวผมจะนอนก่อนนะฮะ หรือว่าออกฟาร์มลูกโอ๊กสักพักหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมจะฟาร์มลูกโอ๊กอีกสักพักหนึ่งครับ แล้วก็เข้านอน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าค่อยไปตามล่าแมลงวันกัน โอเค ตามนี้ฮะ โอเค ขอฟาร์มก่อนเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวฟาร์มอาหารไว้ก่อนเลย โอเค นี่อันนึง อึ๊บ ฟาร์มลูกโอ๊ก น่าไหล น้ำ อ๋อ น้ำ ใช้ได้เลยแหละ
Tastes good.
โอ้ย กรอกน้ำมาด้วยดีกว่า โอเค กรอกอีกได้ไหม โอเค เต็ม 2 เหยือก โอเค โอเค ลูกโอ๊ก เดี๋ยวหาลูกโอ๊กไว้ก่อนนะฮะ ลูกโอ๊กนี่กินเพิ่มความแก้ความหิวได้เยอะเลย นี่ไง นี่ไง อีกลูกหนึ่ง โอเค ทุบลูกนี้ก่อน ฟาร์มลูกโอ๊กไว้ก่อนนะฮะ โอเค โอ้ กระเด็นไปไกลเลย เฮ้ย อย่ากระเด็นเข้ารังมัน มันนอนอยู่ <laughs> ศัตรูเก่าเรามานอนอยู่ฮะ ปึ๊บ เปลือก แล้วก็ อันนี้ ปึ๊บ ไฟเบอร์ อันนี้อะไร อ๋อ โอ้ บิด ปึ๊บ เก็บไว้เยอะๆฮะ เผื่อเราเอาไปของไปคราฟ แล้วก็อันนี้พวก sap เรามีเยอะแล้วนะ เยอะมากด้วยพวก sap อะ โอเค ลูกโอ๊กเต็มเลยแถวนี้ โอ้โห ฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันฮะ ฟาร์มเยอะหน่อยลูกโอ๊ก เพราะว่าเราอาจจะได้เดินทางไกล โอเค อันนี้กันหนึ่ง ตอนนี้เรามี 16 อันละ ปึ๊บ โอเค น่าจะพอแล้วนะ 17 อัน อันนี้ sap เฮ้ย น้อง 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 ตัวเขียว ตัวเขียว วิ่งไปไหนเนี่ย วิ่งเร็วจังเลย มันมืดด้วยมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโคมไฟก่อน โคมไฟ โอเค เลข 5 จะได้มองเห็นชัดๆฮะ
Flash.
เป็นไง เฮ้ย อันนี้มีรูอีกเหรอ จากบ้านเราตรงตะเกียงลงมาทางนี้ อันนี้รูอะไรอ่ะ อันนี้รูมดปะ รูมดปะท่านผู้ชม อ๋อไม่ใช่ อะไรนี่หิน โอ้โห นึกว่ารูมด ไม่งั้นจะได้ลงดันแล้วเนี่ย โอเคฮะ ของพร้อมละ น่าจะพอ อันนี้รูนี้เราสำรวจไปแล้ว เฮ้ย ลงไปดูก่อน ว่ามันเกิดไหม แต่ว่าของเราพร้อมมานะ ลงไปดูกันนะ เฮ้ยมันทางเดียวทางเดิมมาเอาทางเดิม อยู่ไหม มันจะมีตัวหนึ่งอยู่เนี่ย เฮ้ยอยู่ โอเค อย่ากัดอย่ากัดโอ้โห ใจเย็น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  ใจเย็นเพื่อน โอเคผมรู้แล้วว่าจะจบ part นี้ยังไงเดี๋ยวมาลงรูมดนี่กัน แม่โหดร้ายจริงเลย มาเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวนอนอีกก่อนเดี๋ยวตื่นเช้ามาไปเคลียร์ quest เสร็จแล้วก็เดี๋ยวลงหลุมนี้กันใหม่โอเค ไป let's go สว่างมากเลยคิดถูกแล้วที่มาอยู่ใต้เนี้ย โอเค ไปกลับบ้านก่อน แล้วก็นอนตื่นเช้ามาจะได้สดชื่น เฮ้ย โอ้เต่าทองนึกว่าแมงมุม
Take that, vampires! And, you know, bugs and spiders and stuff.
โอเค เดี๋ยว มีอะไรมาย่างไหมเนี่ย ฮึบ มีน้ำอยู่ตรงนู้นไปกินน้ำก่อนน้ำไหลลงมา อึบ อ่า ฮะ
It's no lemon crime, but
น้ำเต็มไปหมด เลย
it's better than nothing.
เออตรงนี้เหมาะที่จะทำมันนั่นเลยอะ เหมาะที่จะทำ ตะข่ายดักน้ำเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมทำไปด้วยดีกว่าวะ โอเค อึ๊บติดอะไรวะเนี่ยโอ้โห ปึ๊บ โอเคครับเดี๋ยวมาไล่รายการก่อนพรุ่งนี้เช้าเราจะไปล่าแมลงวันอีก3ตัวใช่ไหม แล้วก็ที่ผมจะทำขึ้นอีกก็คือ เป็นนี่ ตะข่ายดักน้ำเนาะ เดี๋ยวเราจะทำตะข่ายดักน้ำแล้วก็ ผมจะเอาอันนี้ไป1อันเพื่อไปหาจุดมาร์คหาหลุม เพื่อลงดันฟาร์มโอเคต่อไปก็นี่ ผมจะไปหาไอ้ lava spike เนี่ยมาจากไหนอะ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันไม่รู้อะเราจะมาทำมีดเนี่ย มีดนี้ติด poison ด้วยติดพิษด้วย ว่าเจ๋งว่ะ โอเคอันนี้เรามีแล้วเยอะด้วยไอ้ตัวด้วงเราก็มีแล้วแล้วขาดไอ้นี่2อัน หัวมดน่าจะเป็นหัวมดนะ โอเคที่เราจะสร้างก็มีประมาณนี้เนาะ แล้วก็แต่ผมจะไปเล่นนอกรอบเอ้ยเอา ทำธนูไปด้วยดีกว่า โอเคเดี๋ยวทำธนูไปเพิ่มด้วย แล้วก็แมลงวันผมว่าเห็นเยอะๆน่าจะอยู่ตรง สวนดอกไม้นะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคงั้นเรานอนก่อนเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ 2 ทุ่มยัง โอเค
I can't be the only one feeling tired.
หวัดดี
Time to hit the hay.
เช้าแล้ว เช้าแล้วก็หิวเลย เราไม่มีอะไรย่างเลยโอเคเรามี ลูกโอ๊กเราฟาร์มไว้เยอะ
Food.
ลูกโอ๊กกินอีก นี่ไงโอ้โหแมงวันเต็มเลยท่านผู้ชมไม่ต้องไปสวนดอกไม้ละ แทงเอาตรงนี้แหละโอ้โห มาอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ ฮะฮะ โอเคได้หนึ่งตัวละ ไม่ ไม่ ไม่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  <laughs> โหไม้แทงถึงที่เลยเว้ยแต่แทงไม่ แน่จริงอย่าบินดิครับ เฮ้ย ท่านผู้ชมฮะมันน่ารำคาญมากนะมันแทงไม่โดนเนี่ย โอเค แทง เฮ้ยไปไหนละ มันแทงไม่โดนน่ะอะไรวะ โอ้โหหิวน้ำเงี้ย เดี๋ยว นิ่งๆดิ โอเค ได้สองตัวแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนละ บินไปไหนแล้วเนี่ย เอ้า หาไม่เจอ
Tastes good.
เอาเมื่อกี้มันบินอยู่นี่3ตัวเลยไม่ใช่เหรอ โอ้โห ไหนดูดิ โอเคไม่มีเป็นไรเดี๋ยวย่างนี้รอ <laughs> เฮ้ย เอ้า อะไร โอ้โหมาจากไหนเนี่ย โอเค โอ้เปลือกนี่เต็มไปหมดเลย เปลือกลูกโอ๊ก โอเคครับเราขาดแมลงวันอีกหนึ่งตัวเนาะ เราขาดแมลงวันอีกหนึ่งตัว quest เราก็จะเสร็จละ โอเค ดูซิ เราต้องใช้ ต้นอ่อน3แล้วก็ไฟเบอร์2โอเคเรามีอยู่ แถวนี้เราเต็มไปหมดเลย ต้นอ่อนนะ ไฟเบอร์ อันนั้นเต่าทอง โอเคฮะ เดี๋ยวหาของแป๊บนึงนะสักครู่สักครู่จ้าโอเคมา เราหาของมาได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะ craft ได้โอเคครับธนู เมื่อมีธนูแล้วก็ต้องมีลูกธนู arrow ใช้เยอะจังเลย อันนี้มัน ใช้กลีบดอกไม้ flower petal อย่างละหนึ่งเอง หรือว่าเราจะเอาอันนี้ ขนเห็บใช่เราใช้ขนเห็บดีกว่าเนาะ เฮ้ยแต่ อันนี้หนามมันใช้ตั้ง5เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวดูก่อนว่าเรามีเยอะเท่าไหร่ โอเค น่าจะได้อยู่นะ อันนี้เรามีหนามมี10 16อัน เอ้ยดอกไม้เราก็มีเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราเอาไปใช้ทั้งหมดเลย ปึ๊บแล้วก็ขนเห็บเราก็มีเยอะอยู่ โอเค ไหนลองคราฟดูซิ ครับ ครับเลยครับแล้วก็ครับโอเค ได้มากี่ดอก30ดอกเหรอ โอเคอีกอันนึงเราก็ครับ ครับ ครับแล้วก็ครับ ครับเยอะๆเลยเปิดต้องใช้ โอเคเราได้มากี่ดอกเอ่ยดูก่อน โอเคเราได้ลูกดอกมา ทั้งหมด30ดอกเลยเหรอ <laughs> ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวเตรียมของไว้ โอเคขนเก็บ อันนี้ก็เก็บ ลูกดอกก็เก็บ แล้วก็เอาพวกเก็บไว้ก่อนฮะเรายังไม่ได้ไปไหน แล้วก็เอาหอกขึ้นมา โอเคเดี๋ยว อันนี้ก็ขนเก็บไว้ ปึ๊บปึ๊บ เรียงของไว้ก่อนฮะเผื่อของเต็ม โอเคหินไม่เอาไป ดอกไม้เก็บไว้แล้วก็ อันนี้มันเต็มอะ โอเคอันนี้มาเก็บไว้ เปลือกลูกโอ๊ก อันนี้ก็เก็บออกมาก่อน เนื้อเน่า เนื้อเน่ามันต้องเอาไปใช้ไง หรือเปล่าวะ ไม่รู้เลย คุยใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอเวลาจัดของสักครู่นะฮะ แป๊บหนึ่ง โอเคน่าจะโอเคละ งั้นก็เอาธนูมาไว้ที่ เลข4เอ๊ะเลข3แล้วกันแล้วก็ขวานไปไว้ที่4โอเค มัน reload ให้เลยไหมดูก่อนโอเคมัน reload ให้เราเลยเนาะ แล้วก็มีลูกธนูยิง โอเคโอเค ได้แล้วเก็บเนื้อเน่าไป แล้วเก็บเนื้อย่าง แล้วก็กินไปสัก1อัน แล้วก็2อันเดี๋ยวไม่กินเดี๋ยวมันจะเสียไงต้องรีบกินไปเราไปล่าแมลงวันกันดีกว่า เอ๊ะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ มีน้ำอยู่ตรงนี้
It's no lemon crime, but
โอเคเรียบร้อย
it's better than nothing.
ไปครับเดี๋ยวถึงที่เดี๋ยวตัดไปเลยนะ เดี๋ยวไปล่าแมลงวันกันตรงสวนดอกไม้แมลงวันเยอะแน่นอนอีกตัวเดียว quest วันนี้ ไป let's go ถึงแล้วถึงแล้ว สวนดอกไม้อยู่หน้าเราเลย นี่ไงนี่ไง ข้างหน้าเราเนี่ยฮะแมงวันเยอะผมเคยมาฟาร์มดอกไม้อยู่ เอ โอ้นี่คนนี้มีน้ำด้วย กินได้ไหม โอเคแก้หิวไปหน่อย อุ้ยออกออกออกโอเค แมงวันน่าจะเยอะนะเดี๋ยวเรามาฟาร์มดอกไม้ไปด้วยไงเผื่อทำลูกธนูต่อ ไอ้ตรงนี้ก็อันตรายนะเพราะว่าแมงมุมเยอะ นี่มันดงแมงมุมเลยนี่หว่านี่เลยกีบดอกไม้เยอะมากเลยแถวเนี้ย อึบอึบต้องระวัง เพราะว่านี่ไงนี่ไง มันจะมาน้ำหวาน แทงแทงแทงโอเคครบละ quest เสร็จแล้ว อ๋อพอโอ้โหกิ้งไปไหนเนี่ย <laughs> กิ้งดีจังเลยโอเคเราได้เนื้อแมงวันมา เนื้อน้ำหวานน้ำหวานมันเอาน้ำหวาน โอเค quest เสร็จแล้วมันก็คือว่าส่งเลยเหรอ โอเคไหนดูซิเราเหลือ quest อะไรบ้าง quest ก็ไม่มีแล้วนะ quest นี้ก็เสร็จหมดแล้ว เสร็จแล้ว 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 โอเคครับ quest มันรับได้วันละ3ครั้งเหรอ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เราก็ฟาร์มมาต่อฮะ part นี้จะจบแบบลงดันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราจะไปลงดันมดเหมือนเดิมว่าเราจะได้เคี่ยวไอ้ตัวนั้นมาทำเป็นมีดไหม ผมอยากทำมีดมากเลยตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันฟาร์มจากตรงไหนได้ โอ้โห แมงมุม โอเค เดี๋ยวเก็บกลีบดอกไม้ไป ฮึบ โอเค ตรงนู้นก็มีนะ เฮ้ย เสียงอะไร เอ้า อยู่ดีๆมีเนื้อเน่า เอาเนื้อเน่าตกมาจากไหนเนี่ย <laughs> เนื้อเน่าตกมาจากไหนวะ หลอนแล้วท่านผู้ชม ผมหลอนแล้วเนี่ย โอเคนี่แม่น้ำ
Tastes good.
อู้แถวนี้น้ำ drop ดีจังเลย ฮึบ เราได้ธนูแล้ว เราเหลือต่อไปเราก็จะ ทำเป็น อะไรดีนะ <laughs> บางทีก็ลืมว่าจะทำอะไรต่อ อ๋อ ตาข่ายดักน้ำ อ๋อ เกือบลืมเลย เฮ้ย ขอแทงอีกสักตัวดิ โอ้ หิว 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 หิวน้ำ งั้นไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปที่บ้านแล้วกันเนาะ โอเคครับ เจอกันที่บ้านนะ โอเค เรามาถึงบ้านแล้ว อู้ กว่าจะเดินมาถึง ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบ ไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้าง อ๋อ เราได้น้ำหวานมา เอ๊ะ น้ำ drop อีกแล้วอะ แถวนี้น้ำ drop ดีจังเลย เดี๋ยว ย่างเนื้อแมลงวันก่อน โอเค เราเก็บของ เคลียร์ของเนื้อแมงวัน ดอกไม้ ดอกไม้เยอะมากเลย สงสัยต้อง ทำกล่องเพิ่มอีกแล้วไหมนะผมว่า โอเค เดี๋ยวคบเพลิง อันนี้ ผมว่าจะทำคบเพลิงเพิ่ม อันนี้ทิ้งไปก่อน ไม่ได้ใช้แล้ว คบเพลิงใช้อะไรบ้าง ต้นอ่อน 2 แซป 1 เชือก 2 แล้วก็ หญ้าแห้ง 3 โอเค เดี๋ยว อันนี้ 3 แล้วก็เชือก 2 ต้นอ่อน 2 ใช่ไหม แล้วก็ไฟเบอร์ 1 ไฟเบอร์ โอเค ดูสิ ถูกต้อง โอเคครับ โอเค เราได้คบเพลิงมาแล้ว ต่อไปเราก็จะ หอกจะพัง เดี๋ยวเรา ทำหอกอีกอันหนึ่งปะ ผมว่าหอกมันจะพังอะ ครึ่งหลอดเองผมว่าไม่ทนปะ โอเค เดี๋ยวผมจะคราฟหอกอีกอันหนึ่งนะฮะ คราฟหอกใหม่เลย ต้นอ่อน 2 ไฟเบอร์ 3 หิน 1 โอเค หิน 1 ต้นอ่อน 2 เชือก 3 โอเค ไหนดูสิ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไฟเบอร์3โอ้โห จำผิดจำถูก ไฟเบอร์3เก็บก่อน 1 2 3โอเค ได้ละ เรามา craft หอกก่อน หอกกันใหม่ น่าจะดีกว่านั้นเก่า โอเคฮะ ต่อไปเราก็ต้อง ไปลงดันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลงดันเลย เดี๋ยว ไม่ได้ลง part นี้ ไป let's go เช้าอยู่พอดีเลย ปึ๊บ กินน้ำกินอะไรเรียบร้อย
It's no lemon crime, but it's better than nothing.
ไปฮะ let's go เดี๋ยวลงให้ท่านผู้ชมดูเลยครับว่า ดันสุดอะมันจะได้อะไรบ้าง เพราะว่า ครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้ลงให้ดู ลงไปก็ตาย <laughs> โอเค เดี๋ยวเดินไปก่อน จังหวะนี้มันมืดๆหน่อยนะ แต่ว่ามันก็พอมองเห็นอยู่ โอเค เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ผมว่าน่าจะ drop จากตรงนี้แหละ ผมว่า เพราะว่าครั้งที่แล้วผมก็ drop จากตรงนี้แหละ ไอ้เขี้ยว ไอ้ตัวใหญ่อะ มันต้องมีเชิงหน่อยกับไอ้ตัวเนี้ย
Big ant, big ant!
Big Ant Big Ant นี่ไง Big Ant มันติด มันติด มันติดฮะ เอาธนูสอยมัน ธนูสอย ยิง 2 ที 3 ที 4 ที <laughs> โอเค เรื่อยๆวันเนี้ย เรื่อยๆครับ เรื่อยๆอ่ะ ยิงเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย เรื่อยๆว่ะ เฮ้ย เฮ้ย หิวน้ำ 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 โอเค มันเฉยอะ มันนิ่งอยู่ ครั้งนี้มีธนูนะ ยิงไปอีกหนึ่งที ยิงไปอีกหนึ่งที แล้วก็อีกหนึ่งที โอเค ร่วง เก็บ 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 เก็บธนูคืน เก็บธนูคืน โอเค เราได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างนอกแล้วกันเนาะ โอเค ในหลุมนี้มันก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะ แอน โอเค 2 อัน แล้วก็ไม่ได้หัวมันอยู่ดี โอเค เดี๋ยวไปต่อ มันจะมีอีก3ตัวมั้งอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
All right, Shadows.
โอเค
What you got now?
มันจะมีประมาณอีก3ตัวอยู่ตรงเนี้ย ผมจำได้อยู่ ว่าผมลงมาสุดแล้วมันจะมี นี่ไง นี่ไงอีกตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวธนูยิงมัน โอเค ดึงมันออกมา
Take that, vampires!
ดึงมา
You know,
มาเอาหอกเอาหอก
bugs, spiders and stuff.
หอก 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 ใจเย็น เฮ้ย ที่มันไม่เอื้อมหน่วยหรอวะ ต้องถอยวะ นี่เราใส่เกราะไมโอ๊กเลยนะเนี่ย มา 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 มาตัวเดียวยังไหวฮะ โอเค ลากมา ลากมา มา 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 มันจะกระโดด อุ้ย กระโดดไกลว่ะ คือครั้งที่แล้วมึงยังกระโดดไม่ไกลเลย เฮ้ย เฮ้ย กินก่อนกินก่อน
I'm not picky. That was refreshing.
แล้วก็เพิ่มเลือดไป มา มา อู้หู โอ้โห เกือบต้อง <laughs> โอเคมันเหลืออีก2ตัวอยู่ข้างใน กินก่อน เพิ่มเลือด โอเค
Food.
ไปฮะมันเหลืออีก2ตัวอยู่ข้างในถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Flash.
<laughs> นี่ลงให้ดูเลยเนี่ย เฮ้ยนี่ลูกธนูเราอยู่นี่1ดอก โอเค ถ้า มันอยู่ตรง มันจะมีอีก2ตัวอยู่เนี้ย นี่เสียงเดิน เฮ้ย อ้าวติด อ้าวติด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 อันนี้เลย กระบอง ทุบไป1ทีโอ้โหจะตายจะตาย จะตายทุบ อีก1ทีเป็นไงล่ะแรงไหมแรงไหม เฮ้ย มันมองไม่เห็นนะเนี่ยเฮ้ยมันสตันมันสตัน ติดสตันด้วย มันติดสตันมันติดสตันโอ้ยมันสวนมันสวน อุ้ยเอามันหลุดแล้วเหรอ เฮ้ยมันกัดได้มันกัดได้ เฮ้ย อะไร
All right, Shadow.
เอามันหลุด มันหลุดออกมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ๊ย โอ้โหใส่กรอบไม้โอ๊กมันถึกว่ะ เลือดลดน้อยมากอะ เนี่ยผมมาเจอนาฬิกาอยู่ตรงเนี้ย อ่ะสุดดันละท่านผู้ชม เนี่ยสุดดันละ <laughs> เฮ้ย น่าใช่สุดละ ก็ประมาณนี้ละดันเนี้ยผมว่า เอ้ยมันขึ้นไปต่อไม่ได้ด้วย มันขึ้นทางไหนอะ เฮ้ยมีทางขึ้นอยู่นะ เอ๊ะ คือผมกำลังหาทางขึ้นอยู่ หรือว่ามันต้องใช้เชือกหรือว่าเถาวัลย์อะไรสร้างขึ้นไปนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกจากดันก่อนนะฮะไป โอเคครับเราออกมาจากดันมดละ <laughs> กว่าจะออกมาได้
Tastes good.
โอเคกินน้ำไปสักหนึ่งเยือก โอ้โห เป็นไงผมว่าตั้งแต่ที่เราทำเกาะไม้โอ๊กมาเนี่ย ตัวเราถึกขึ้นเยอะเลยนะเมื่อกี้มดกัดไม่เข้าเลยแทบจะไม่เข้าเลยด้วยซ้ำผมใช้ยาไปขวดเดียวเองอะไรกินอีกขวดหนึ่ง โอเคเมื่อกี้เราได้อะไรมาบ้างมีต่อมพิษ แล้วก็ อันนี้หัวสองหัว แต่ว่ามันใช่ไหมอ่ะ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบก็ได้เดี๋ยวผมจะไปหา ว่าของมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาร์กไว้แล้วก็มาอัดให้ดูนะฮะ แต่ตอนนี้ก็คงต้อง ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ Cat Order ก็สมควรแก่เวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายบายจ้าบายเหมียวเมียวเมียว โอ้โหภาพสวยมาก ไม่อยากตัดเยอะเลยอะ ดูสิ เห็นปะ ว้าวสวยใช่ไหมล่ะ ไปจริงละบ๊ายบาย